ในยุคที่ทีวีทุกแบรนด์มีราคาถูกลงกว่าสมัยก่อนมากทำให้ทุกค่ายผลิตต่างอัปเดตฟังก์ชันในการใช้งานแข่งกัน ส่งผลให้ทีวีมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงส่งผลให้ผู้ซื้อมีตัวเลือกในการซื้อทีวีได้มากขึ้น ซึ่งการเลือกซื้อทีวีมาใช้นั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งานเป็นหลัก และสำหรับคนที่กำลังมองหาทีวีเครื่องใหม่อยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดแบบใดก็ตาม ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีมีข้อแนะนำในการเลือกซื้อทีวีมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามกันได้เลย ความละเอียดของจอภาพจำนวนพิกเซลยิ่งมีความละเอียดมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ภาพคมชัด ดูหนังเล่นเกมแบบเต็มเหนียว ซึ่งความละเอียด Full HD คือความละเอียดที่ 1920 คูณ 1080 พิกเซล ถือได้ว่าเป็นความละเอียดมาตรฐานของทีวีส่วนใหญ่ทั่วโลก ส่วน Ultra HD หรือ 4K ซึ่งมีความหนาแน่นของพิกเซลมากกว่า Full HD ถึง 4 เท่า ด้วยความละเอียดที่ 3840 คูณ 2160 พิกเซล ส่วนความชัดระดับ 8K นั้นถือมีจำนวนพิกเซลมากกว่า 4K ถึง 16 เท่า เรียกได้ว่าจะดูหนังเล่นเกม ภาพก็คมชัดจนเกินคำบรรยายเลยทีเดียว เลือกขนาดจอทีวีให้เหมาะสม ขนาดของจอทีวีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องพิจารณาในการซื้อทีวีเครื่องใหม่ โดยควรคำนึงว่าบริเวณที่นั่งดูทีวีนั้นห่างจากทีวีมากแค่ไหน ซึ่งคำแนะนำคือ ทีวีที่มีขนาด 56 นิ้วขึ้นไป ควรมีระยะห่างประมาณ 3 เมตร ทีวีขนาด 46-55 นิ้ว ควรมีระยะห่างประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตร ทีวีขนาด 40-45 นิ้ว ควรมีระยะห่างประมาณ 2-2 เมตรครึ่ง ทีวีขนาด 32-39 นิ้ว ควรมีระยะห่างประมาณ 1 เมตรครึ่งถึง 2 เมตร และทีวีขนาดต่ำกว่า 32 นิ้วลงมา ควรมีระยะห่างประมาณ 1 เมตรครึ่ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ จอโค้งหรือจอแบน เรื่องดีไซน์จอภาพมีข้อดีที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบส่วนบุคคล เพราะจอโค้งจะมีข้อดีตรงที่จะได้เห็นภาพจากทีวีมีมิติมากขึ้น พร้อมความลึกหรือมุมมองที่เพิ่มความสนุกในการดูหนังเพิ่มขึ้น แต่หากเป็นจอแบนก็จะมีข้อดีตรงที่สามารถแชร์ความสนุกได้แบบไม่จำกัดองศา นั่งตรงไหนของจอภาพก็มองเห็น ไม่เกิดเงาสะท้อนเมื่อต้องนั่งดูบริเวณมุมจอ อีกทั้งดีไซน์ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเข้ามุมได้ง่ายทำให้สะดวกในเรื่องของการติดตั้งจำนวนพอร์ต HDMI ใครว่าจำนวนพอร์ตไม่สำคัญ ควรมองหาทีวีที่มีพอร์ต HDMI อย่างน้อย 3-4 พอร์ต ไว้ใช้สำหรับฟังก์ชันอื่นที่ต้องการนอกเหนือจากเดิม บริการหลังการขาย แบรนด์ทีวีที่ดีควรมีการให้คำแนะนำในการใช้งานที่ถูกต้องจากบุคลากรที่เชี่ยวชาญ แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงศูนย์บริการหรือศูนย์รับซ่อมที่สามารถหาได้ง่าย ซึ่งแน่นอนว่าการส่งซ่อมหรือแจ้งเคลมควรจะอยู่ในระยะเวลาที่รวดเร็ว ซึ่งจะช่วยได้รับความคุ้มค่าในส่วนนี้ไปด้วย งบประมาณ สุดท้ายก่อนที่จะซื้อทีวีสักหนึ่งเครื่อง ต้องไม่ลืมที่จะกำหนดงบประมาณที่พอซื้อ จากนั้นค่อยๆไปลองดูราคาของทีวีในแต่ละรุ่นที่สนใจ แล้วลองเปรียบเทียบฟังก์ชันการใช้งาน ช่องเสียบต่างๆ รวมทั้งขนาด ความคมชัดของหน้าจอ เพื่อให้ได้ทีวีที่คุ้มค่ากับจำนวนเงินมากที่สุด เป็นยังไงกันบ้างกับข้อแนะนำเบื้องต้นในการเลือกซื้อทีวีให้คุ้มค่า เพียงเท่านี้ก็สามารถเลือกซื้อทีวีได้อย่างถูกใจ และเหมาะสมกับการใช้งานแล้ว